กลับมาพบกันกับรายการทีเด็ดฟุตบอลรายวันโดยทีมงานเสี่ยเบิ้มวิเคราะห์โดยผมอ๋องเสพสุข วันนี้วันศุกร์นะก็จะธรรมดานะวันศุกร์มันเป็นวันที่บอลน้อยนะวันศุกร์กับวันจันทร์เนี่ย มันจะบอลน้อยช่วงกลางสัปดาห์มันจะมีบอลเยอะเสาร์อาทิตย์บอลเยอะวันศุกร์กับวันจันทร์จะบอลน้อยหน่อยนะ วันศุกร์วันนี้มีสองคู่นะในห้าลีกใหญ่มีของฝรั่งเศสคู่หนึ่งแล้วก็ของเยอรมันคู่หนึ่ง หยิบคู่ฝรั่งเศสมาดีกว่านะปารีสน่าคุยกว่าเนาะก็มี คู่ของฝรั่งเศสวันนี้ก็เป็นปารีสเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีลเตะกันเวลาตีสองที่บ้านของ ปารีสนะสนามปาร์คเดอะแปลงเดี๋ยวมาดูกันข้อมูลที่น่าสนใจของคู่นี้มีอะไรกันบ้างเนาะ ปารีสกับลีลนะลีลหลังๆนี่กลายเป็นทีมที่ดีขึ้นมาเยอะเลยนะเพราะว่าขายตัวได้ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มีเงินเข้าสโมสรก็ทำให้สโมสร ขึ้นมาอยู่ในระดับบนๆของทางฝรั่งเศสเลยนะอยู่ในระดับเดียวกับบอร์โดมาเซโมนาโกเลยนะ กับลียงเนี่ยน่าจะเกรดเกรดเดียวกันแล้วจะมีปารีสเนี่ยแหละที่ฉีกเขาเข้ามา ฉีกเขาห่างออกไปหน่อยนะส่วนใหญ่ตอนนี้ อยู่ในเกรดกลางๆของยุโรปนะทั้งลีลทั้งบอร์โด มาเซลียงอะไรพวกนี้นะโมนาโกก็ยังเกาะกลุ่มกันอยู่นะลีล ดีขึ้นมาเยอะเลยนะจากช่วง สี่ห้า ปีที่แล้ว มาดู head to head ของ คู่นี้กันหน่อยสิบนัดล่าสุดเลยนะที่เจอกันมาตรงนี้น่าสนใจ สิบนัดล่าสุดเป็นปารีสชนะได้หกเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สาม มันน่าสนใจตรงที่ว่าสองนัดล่าสุดที่เจอกันมาในปีนี้นะเดือนเมษากับเดือนสิงหาที่ผ่านมาเป็นลีลชนะได้ทั้งสองนัดเลยนะชนะ หนึ่งศูนย์ ทั้งสองนัดไปกลับเลยนี่เป็นสองแมตช์ล่าสุดที่ปารีสเจอกับลีลนะที่แพ้ไปทั้งสองนัดเลยแต่สถิติ head to head โดยรวมสิบนัดล่าสุดนี้ยังเหนือกว่านะชนะไปหกเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สาม ฟอร์มล่าสุดของทางปารีส ห้านัดล่าสุดของปารีสนี่ชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะนัดล่าสุดนี้ไปสะดุดเสมอมาเซมา ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะไลซิก สามสอง ชนะอองเช่ไป สองหนึ่ง แล้วก็ไปแพ้แรนนะ สองศูนย์ แล้วก็มีชนะแมนซิไป สองศูนย์ นี่คือ ห้านัดหลังสุดของปารีสไม่แย่นะแต่ว่าไม่ดีเท่าที่ควรนะระดับปารีสนี่ เจอกับใครคือหวังชนะอย่างเดียวนะดูตัวผู้เล่นหน้ากลางหลังเนี่ย หวังชนะอย่างเดียวอ่ะทุกถ้วยทุกรายการนะไม่ว่าเจอใครนะแต่ว่าตอนนี้ห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งก็ ดูสถิติไม่แย่แต่ว่าไม่ดีเท่าที่ควรนะสำหรับปารีส มาดูทางฝั่งลีลทีมเยือนบ้างห้านัดล่าสุดตอนนี้ลีลฟอร์มแย่เลยนะชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้สองนะนัดล่าสุดเสมอเบลสไป หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอเซลบีย่า ศูนย์ศูนย์ ในบอล ยูโรป้านะแล้วก็มีไปแพ้เกลมองฟุตอย่างเงี้ยแล้วก็ไปแพ้เรดบูลซาบวกเงี้ยลิวช่วงหลังๆนี่ฟอร์มแย่เลยนะตอนต้นฤดูกาลนี่ฟอร์มไม่ดีเลยสำหรับลิว มาดูตารางคะแนนกันหน่อยนะตอนนี้ปารีสอยู่ที่หนึ่งนะไม่น่าแปลกใจนะแข่งไป สิบเอ็ด แมตช์นะชนะเก้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมียี่สิบแปดคะแนนนำจ่าฝูงเดี่ยวเลยนะก็ไม่มีอะไรน่าแปลกใจสำหรับปารีสนะ บอล ฝรั่งเศสนะปารีสเหนือกว่าทุกทีมแบบเยอะนะว่าบาเยิร์นมิวนิกนี่เหนือกว่าทุกทีมเยอะแล้วยังไม่เท่าปารีสนะที่เหนือกว่าทุกทีมในลีกของตัวเองนะส่วนลิวฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทไม่ดีนะตอนนี้อยู่ที่สิบเลยนะแข่งสิบเอ็ดนัดชนะสี่เสมอสามแพ้สี่มีสิบห้าคะแนนตามจ่าฝูงค่อนข้างไกลนะมีตามเป็นสิบสามคะแนนแล้วนะเพิ่งแข่งไปสิบเอ็ดนัดเองนะแต่ก็อย่างว่านะปารีสเหนือกว่าทุกๆทีมเลย มาดูตัวผู้เล่นกันหน่อยนะที่สื่อคาดว่าจะลงในนัดนี้นะ ทางฝั่งเจ้าบ้านเปเช่นะโกเป็นเกเลอร์นาวาเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นคิมเปมเบ้แล้วก็มาควินยอส แบ็กซ้ายเป็นนูโนเมนเดสแบ็กขวาเป็นทีโอแกเลอร์นะที่ลงมาแทนอัชรัฟฮาคิมีนะที่เจ็บไป มิดฟิลด์ตรงกลางสองตัวเป็นอิสดาไกนาเกนะแล้วก็ไวนาดุม แนวลุกมาเต็มสูบเลยนะดิมาเลียเมสซี่เนม่าแล้วก็ยืนค้ำโดยเอ็มปาเป้นะนัดนี้จะมีแบ็คขวาตัวเดียวนะที่ยังเจ็บล่าสุดนะคืออัชรัฟฮากิมี ส่วนทางเซโกรามอสนี่เจ็บอยู่แล้วนะทางเอเรล่าก็เจ็บอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้พูดถึงนะที่เจ็บล่าสุดก็คืออัชรัฟฮากิมีนะที่เป็นแบ็คขวาของทางปารีส ส่วนริวมาในแผน สี่ สี่ สอง โกเป็นอีโวเกอร์บิกเซนเตอร์สองตัวเป็นโจเซฟฟอนเต้กับติโอโกดาโลนะ ทางแบ็กซ้ายเป็นมันดาวาแบ็กขวาเป็นเซอร์กี้ซิลิก มิดฟิลด์ตรงกลางสองตัวเป็นเรนาโตซานเชสกับเซกา มิดฟิลด์ทางฝั่งซ้ายเป็นโจนาธานแบมบ้าทางฝั่งขวาเป็นทิโมธีเวอาซูน่าเป็นโจนาธานเดวิดกับบูรักยิลมัตนะก็ดูตัวผู้เล่นลิวก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยใน มาตรฐานของลีกฝรั่งเศสนะยังมีตัวดังๆที่เราพอได้เคยยินได้ยินชื่ออยู่บ้างนะอย่างโจเซ่ฟอนเต้เรนาโตซานเชส ทิโมธีเวอาร์แล้วก็บูรักยิลมัตเนี่ยก็เป็นศูนย์หน้าของตุรกีนะเรนาโตซานเชสนี่เคยอยู่บาเยิร์นมาฟอนเต้นี่คือเล่นมาหลายทีมในพรีเมียร์ลีกทิโมธีเวอาร์นี่ก็คือลูกของจอร์จเวอาร์นี่คือสิบเอ็ดตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมก็เห็นได้ว่าปารีสเหนือกว่าเยอะจริงๆนะจะเอาง่ายๆเฉพาะค่าตัวเอ็มบัปเป้นี่คือซื้อลิวได้ทั้งทีมนะ มันเหนือกว่าจริงๆสำหรับปารีสกับทุกทีมในลีกนะ มาดูราคากันหน่อย ราคาปารีสต่อลูกครึ่งนะและสกอร์สูงต่ำอยู่สามลูกควบสามลูกครึ่ง นี่น่าจะเป็นราคา standard ของปารีสนะเวลาเจอใครไม่ว่าเหย้าไม่ว่าเยือนเนี่ย ลูกครึ่งลูกควบลูกครึ่งอย่างน้อยนะต่อเขากินบ้างเสียบ้างนะแต่ นัดนี้มาดูกันว่าทีมงานเสี่ยเบิ้มจะเลือกไปที่ทีมไหน นะเวลาจับคู่ปารีสมาเนี่ยก็มองเป็นทีมอื่นไม่ได้นะก็ต้องเลือกปารีสอ่ะไม่ไม่กล้าลองอ่ะเพราะว่าโอ้โหศูนย์หน้ามันระดับ พักการนะสามตัวสี่ตัวเนี่ย ดีมาเรียเนม่าเมสซี่เอ็มบัปเป้ ถ้าวันไหนมันเข้าฟอร์มมาเนี่ยมันก็พร้อมที่จะยิงทุกทีมในโลกนี้นะแต่ถ้าวันไหนมันฝืดมันก็ ไม่น่าจะฝืดมากเอาง่ายๆนะมันก็ยังมีเบียดชนะนะ ลุ้นว่ามันเข้าฟอร์มดีกว่านะและลีลล์ช่วงนี้ไม่ดีนะปารีสเล่นในบ้าน น่าจะล้างแค้นจากสองนัดหลังล่าสุดนะแพ้ลีลล์มาสองนัดเลยมันเสียฟอร์มเสียหน้ามากนะสำหรับปารีสนะ ผมว่านัดนี้เล่นในบ้านนะอะไรมันน่าจะเข้าที่เข้าทางขึ้นเรื่อยๆสำหรับปารีสสกอร์น่าจะยิงได้นะห่างสองลูกนะ สามหนึ่ง สองศูนย์ สี่สองอะไรอย่างเงี้ยนะ ลีลล์ช่วงนี้ไม่ดีนะวันนี้ปารีสดีกว่า ยังเชื่อใจไปที่ปารีสนะก็ถ้าใครคิดว่าราคามันแพงนะก็ ไม่เล่นซะดีกว่าอย่าไปลองเลยนะใครเจอปารีสชั่วโมงนี้นะถ้ามันผีเข้าขึ้นมา สามสี่ ตัวข้างหน้าเนี่ยมันยิงเละเทะไปหมดนะแต่ถ้าวันไหนผีไม่เข้าก็ช่วยไม่ได้นะโอเควันนี้เลือกไปที่ปารีสราคาลูกครึ่ง สเต็ปสามวันนี้บอลน้อยนะมีอย่างที่บอกเนี่ยมีฝรั่งเศสคู่หนึ่งแล้วก็เยอรมันคู่หนึ่งนะไปจัดสเต็ปสามมันก็ไม่พอนะก็ พักไปสักวันหนึ่งสเต็ปสามเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์บอลเยอะก็สเต็ปสามมาเหมือนเดิมนะวันนี้เอาบอลแต่งไปตัวเดียวที่ปารีสนะราคาลูกครึ่ง ฝากไว้หน่อยช่องทางติดต่อทีมงานเสี่ยเบิ้มนะก็มีทั้งแพลตฟอร์ม ฝากไว้หน่อยสำหรับช่องทางติดต่อทีมงานเสี่ยเบิ้มนะก็มีทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ ไลน์ นะใครสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อมาได้หมดนะเสี่ยเบิ้ม ให้ทีมงานเตรียมไว้หมดทั้งสามช่องทาง ช่องทาง Facebook กับ YouTube ก็เบิ้มโต๊ะร้องนะ search เข้าไปได้นะก็ เดี๋ยวมีทีมงานของเสี่ยเบิ้มเอาคลิปเอาข้อมูลไปวางไว้ในทั้งสองแพลตฟอร์มทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ใครสะดวกดูอันไหนก็ดูอันนั้นเลยส่วนใครอยากคุยกับเสี่ยเบิ้มตัวจริงเสียงจริงก็ เข้าไป ที่ ไลน์ นะ แอท บี เจ็ดแปดเก้า มีแอดด้วยนะใส่ แอท บี เจ็ดแปดเก้า ก็มาคุยกับเสี่ยเบิ้มตัวจริงเสียงจริงได้นะอยากรู้ทีเด็ดของเสี่ยเบิ้มคู่ไหนหรืออยากคุยกับเสี่ยเบิ้มเรื่องอะไรก็เข้าไปคุยกันได้เสี่ยเบิ้มพร้อม คุยกับทุกๆคนในทุกๆวันนะก็ฝากไว้หน่อยทั้งสามช่องทางเลยนะ Facebook YouTube เบิ้มโต๊ะร้องแล้วก็ ไลน์ แอท บี เจ็ดแปดเก้า ก็แอดเข้าไปพูดคุยสอบถามกับเสี่ยเบิ้มกันได้วันนี้ผมอ๋องเสพสุขลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์บอลเยอะมาเจอกันใหม่นะวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ